สนามบินของซาอุดิอาระเบียโดนระเบิดอีกแล้วครับ จะเป็นฝีมือของใครคลิปนี้เรามาติดตามรับชมกันนะครับ โดยเหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่ท่าอากาศยานนานาชาติคิงอับดุลเลาะห์ในเมืองกีซาน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของซาอุดิอาระเบีย รายงานระบุว่าอากาศยานไร้คนขับบรรทุกระเบิด 2 ลำ โจมตีท่าอากาศยานนานาชาติ โดยสื่อในประเทศซาอุอ้างข้อมูลจากโฆษกกลุ่มพันธมิตร ซึ่งระบุว่ามีพลเมืองซาอุ 6 คน ชาวบังกลาเทศ 3 คน และชาวซูดานอีก 1 คน ได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดของโดรนลำแรก ซึ่งทำให้กระจกของอาคารสนามบินแตกเสียหายไปด้วย ส่วนโดรนลำที่ 2 โชคดีที่ยังสามารถสกัดกั้นเอาไว้ได้ทัน แต่ก็ยังไม่มีถ้อยแถลงการใดๆจากทางรัฐบาลซาอุออกมานะครับ โดยตั้งแต่ปี 2015 กลุ่มพันธมิตรของซาอุดิอาระเบียได้เข้าแทรกแซงสงครามกลางเมืองในเยเมน เพื่อสนับสนุนกองกำลังฝ่ายประธานาธิบดีราบูมันซูฮาตี ต่อสู้กับกบฏฮูตี ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านโดยให้การสนับสนุนทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ในการทำสงครามเพื่อต่อสู้กับทางซาอุดิอาระเบีย ซึ่งล่าสุดก็ยังไม่มีการประกาศอ้างความรับผิดชอบจากทางฝ่ายกบฏฮูตีนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาได้ส่งโดรนและขีปนาวุธข้ามมาถล่มเป้าหมายในซาอุแล้วหลายครั้ง ก็เชื่อได้เลยนะครับว่าจะไม่จบง่ายๆแน่นอนสงครามในครั้งนี้ <laughs> ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้มีการเจรจาในการสงบศึกกันโดยเร็วนะครับ จะได้ไม่ลำบากประชาชนนะครับ ถ้ามีรายงานเพิ่มเติมอย่างไร RPG News จะนำมาเสนอท่านผู้ชมเกาะติดสถานการณ์อย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชม ขอบคุณครับ